ครับผม มาแล้ว เหยื่อที่ขุดไว้ก็พร้อมแล้ว เบ็ด สิไปใส่เบ็ดมื้อนี้
แต่แม่คือบ่เอาคุนั่น
เป็นเบ็ดสาย บ่มีเบ็ดคัน เบ็ดคันเหลาบ่ทัน ก็เป็นเบ็ดสายเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ ก็ได้ปลาไหลก็เอาปลาไหล ได้ปลาซื่อๆ ก็เอาปลาซื่อๆ สิหมานบ่หมานก็ไปเบิ่งกันครับมื้อแลง โอ้ บัดนี้ ใส่เบ็ด ใส่หยัง มันถืกหยัง มื้อนี้เอาแต่ปลาไหลเด้อ เอาแต่ปลาไหล ถืกปลาข่อก็สิปล่อยมันมื้อนี้ อันนี้ ถืกปลาดุกก็บ่เอา มาแล้วครับ เดี๋ยวนะ โอเค แต้มหนึ่ง ไป ยามหลังต่อไป หม่องนี้ก็จำได้อยู่ว่าได้ใส่ ป้อมหายวะ อ๋อ ยังไม่หาย แล้วก็เข่งอยู่ เป็นเบ็ดปลอม เบ็ดปลอมธรรมดา ยังไม่มีการกินเกิดขึ้น นี่ หม่องแผลเด็ด เข่งอยู่ เข่งอยู่ครับ นี่คือสายเบ็ดผูก เป็นตาคือบ่น้อ คือซื่อๆ อยู่ ติดแล้วครับ กินแล้ว แต่ว่าบ่อยู่ หลุด เนี่ย นี่คืออาการหลุด โอเค รู้ว่ามี เจอตัว นี่ สายนี้ก็เข่งอยู่ เข่งอยู่ครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ย เข่งค่อยๆ อยู่หรือบ่อยู่ เหลือแต่เหยื่อ หล่อนครับ ไป หลังต่อไป เป็นจั่งใดวะ โอ้ย หน้าไฟก็ได้ เอาได้ มีลุ้นบ่ โอ้ย กูมาสร้างหน้าไฟเลยวะ นี่ใส่ขวดลอย นี่เบ็ดโฟมเก่าตั้งแต่ปีที่แล้ว ซื่อๆ อยู่ มีปลาแม่ลูกอ่อนอยู่นี่ มันสงสัยสิบ่กิน เจอแล้ว อันนี้ผูกใส่ขวดเอ็มร้อยไว้ หัวจมอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิถืกหยังเด้อ มาลุ้นกัน หึ จมซื่อๆ <laughs> เอ้า หัวมันคือจมแฮงแท้วะ ร้อน ร้อน อาการร้อนเป็นจั่งซี้ล่ะ เบิ่งหลังต่อไป หลังต่อไป เสียวๆ อยู่เด้อ เออ เนี่ย มีปลาลูกคอกอยู่นะ ถ้าปลาลูกคอกมันบ่กินเหยื่อดอก เนี่ย ลูกเต็มเลย โอ้ย หนีหญ้าไปเลย มันบ่กินเหยื่อเพราะว่ามันเลี้ยงลูกอยู่ อันนี้เราต้องถอนย้ายเบ็ดออก ร่อนครบทุกหลังแล้ว ได้แต้มหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องไอ้ยามมื้อคืนหม่องดำนา หม่องพู้น หม่องไฟ นั่นล่ะ แต่ว่าวิธีแก้สิเอาหญ้าเนเปียมาปลูก แล้วเพื่อสิบังแสงให้กับข้าว แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด กบก็มีอยู่ กบน้อย มันยังบ่ใหญ่ มันใหญ่กว่าเขียดแล้วล่ะ แต่ว่าอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์คิดว่าพอดี ใส่เบ็ด ป่นใส่บักพริกอ่อน หญ้าก็หลายเด้ อันนี้ผักอีเอี้ยน วัชพืช